สวัสดีครับพบกับรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ Thai Light Shop dot com นะครับวันนี้ผมมีไฟฉายแบรนด์ Fenix รุ่นใหม่มารีวิวให้ดูเป็นตระกูล ดับเบิลยู ที นะครับเป็นไฟฉายสายช่างอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปแล้วเกินปีเกินน่าจะเป็น สอง ปีแล้วมั้งเป็น ดับเบิลยู ที ยี่สิบ อาร์ นะครับตระกูลเดียวกัน หน้าตาคล้ายๆกัน เป็นไฟฉายที่เป็นไฟฉายสายช่างเหมือนกันก็คือคอนเซปต์มันคือเป็นไฟฉายที่สามารถปรับหัวองศางอได้นะครับ ตัวนี้ปรับหัวองศางอได้เห็นอย่างตามรูปนี้เลยนะครับ และท้ายกระบอกหรือว่าตูดมันเนี่ยฝังแม่เหล็กเอาไว้ เพราะฉะนั้นมันจึงสามารถที่จะจับไฟฉายตัวนี้ไปดูดติดกับเสาเหล็กต่างๆ เพื่อใช้งานแบบ hands-free ได้นะครับคอนเซปต์เขาคือไฟฉายตัวนี้ใช้งานแบบ hands-free ได้ก็คือเอาไปดูดติดกับเสาเหล็ก หรือว่าโต๊ะเหล็กต่างๆ แล้วก็ส่องสว่างไปยังทิศทางที่เราต้องการได้ หรือมามันตัวมันจะมาพร้อมคลิปเหน็บที่ด้านข้างเนี่ยเราสามารถเหน็บเข้ากระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงนะครับ ถ้าเราเหน็บเข้ากระเป๋าเสื้อที่หน้าอกเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดใช้งานโดยปรับหัวองศาให้งอส่องไปด้านหน้าตามทิศทางที่เราใช้งาน หรือว่าทิศทางที่เราจะเหน็บไปเดินไปไปถือของไว้ด้วยทำให้เราไม่ต้องถือไฟฉาย หรือว่าต้องเอาปากคาบไฟฉายส่องสว่าง แบบนั้นไม่ต้องทำอีกต่อไป เพราะตัวนี้มันทำมาตอบโจทย์สำหรับไฟฉายสายช่างซ่อมบำรุง หรือว่าใช้งานในบ้านหรือว่าโรงงานเลยแน่นอนครับ ตัวนี้ใช้ใช้น่าใช้มากนะครับ มันมาพร้อมความสว่างถึง หนึ่งพัน ลูเมนเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ ดับเบิลยู ที ยี่สิบ อาร์ ตัวเก่า สว่างแค่ สี่ร้อย ลูเมน ใช้ถ่าน สอง ก้อนด้วยซ้ำแต่ตัวเนี้ยก้อนเดียวแปดหนึ่งแปดหกศูนย์ก้อนเดียว แต่สว่างไปถึง หนึ่งพัน ลูเมนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้ดูว่าตัวโหมดการใช้งานเขาก็ออกแบบมาได้ครอบคลุมการใช้งานในเชิงช่างได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถามว่าทำไมไม่ต้องสว่างแค่พันลูเมน ถ้าเทียบกับไฟฉายรุ่นอื่นๆ เพราะว่าไฟฉายในสายช่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องสว่างเป็นหมื่นลูเมนหรือ สี่ห้าพัน ลูเมนด้วยซ้ำใช้ส่วนใหญ่คือใช้หน้างานระยะใกล้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่มีค่าความสว่างที่สูงมากไปเนี่ยมันกินแบตเตอรี่ แต่ว่าตัวนี้มันทำมาให้ปรับให้ใช้ในหน้างานเวลาเราใช้งานที่ระยะไม่ไกลมากได้สบาย แต่ยังพุ่งได้ไกลนะครับถึง สองร้อย กว่าเมตรโดยประมาณนะครับ โหมดการใช้งานหลักๆมี สอง โหมดหลักก็คือ General Mode ก็คือโหมดทั่วไปแล้วก็ Flash Mode นะครับ สิ่งที่เราใช้ประจำกันแน่นอนก็คือ General Mode เนี่ยจะมีแสงให้เลือกใช้งาน สี่ ระดับนะครับ ตั้งแต่ Low ห้าสิบ ลูเมน Medium High สี่ร้อย ลูเมน Turbo พัน ลูเมนนะครับ โดยที่ Run Time มันน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเป็นโหมด High สี่ร้อย ลูเมนเนี่ยได้ Run Time ตั้ง สี่ ชั่วโมงกว่า แต่ถ้าเป็นพันลูเมน สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาทีมีดอกจันบอกนะครับว่ารวมเวลาที่มันลดระดับแสงลงอัตโนมัติแล้วนะครับ ไม่ใช่สว่างพันลูเมนได้ถึง สาม ชั่วโมงต่อเนื่องไม่ใช่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้วงจร เขาจะมีวงจร Thermal Control เหมือน Fenix รุ่นอื่นๆ ก็คือถ้าเราเปิดใช้งานพวกโหมดความสว่างสูงไปต่อเนื่องเนี่ย ถ้ามันอุณหภูมิของรุ่นนี้มันสูงถึง หกสิบ องศาตามคู่มือการใช้งานนะครับ พอเราเปิดพันลูเมนขึ้นไปสูงถึง หกสิบ องศา วงจรจะลดระดับแสงลงอัตโนมัติ มันใช้คำว่า a few lumen ลดลงเล็กน้อยแต่ไม่ไม่รู้ว่ากี่ลูเมนนะครับ แต่ลดลงเพื่อให้อุณหภูมิมันลดลงนั่นเอง พออุณหภูมิมันลดลงลงเหลือน้อยมากเหลือค่อนข้างน้อยแล้วเนี่ยไม่ถึง หกสิบ องศาเนี่ย ถ้าเรายังอยากใช้เทอร์โบอยู่เราก็ยังเปิดได้อีกนะครับ แล้วถ้าเกิดมันสูงมันก็จะลดลงอีกอย่างเงี้ย เป็นวงจรที่มันทำมาให้เกิดความเสียเสถียรภาพ แล้วก็ความปลอดภัยแก่ผู้ใช้งานนะครับ โอเค นี่คือ General Mode มี สี่ ระดับแสง ส่วน Flash Mode ก็คืออย่างเช่นมีสองรูป สอง สองรูปแบบนะครับ เอส โอ เอส เพราะว่ามันเป็นไฟฉายใช้ในโรงงานได้ มันก็ควรจะมีสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับกระพริบได้ ห้าสิบ ลูเมน หรือโหมดกระพริบ strobe แบบพันลูเมนก็มีให้นะครับ เรียกว่าค่อนข้างครบถ้วนทุกโหมดในในการใช้งานเขามีให้หมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่อง แล้วก็การใช้งานนะครับ ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ สิ่งที่เขาให้มาในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ สายชาร์จแบบ ยู เอส บี Magnetic นะครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จขั้วแม่เหล็กนะครับ ฝั่งฝั่งฝั่งนี้จะเป็นขั้วแม่เหล็กไว้สำหรับดูดติดกับกัวขั้วขั้วไฟฉายที่อยู่ด้านข้างไฟฉายนะครับ ตัวนี้ก็ไปเสียบเข้ากับ ยู เอส บี adapter หรือแหล่งจ่ายไฟ ยู เอส บี ต่างๆนะครับ สายชาร์จเหมือนพวก Fenix ตระกูล E Series ในรุ่นใหม่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ในซองสีขาวนี่ก็คือสายคล้องมือนะครับ แล้วก็อะไหล่ยางโอลิงสำรองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวไฟฉายนะครับ ไฟฉายตัวนี้จะมาในทรงสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมจะไม่ใช่ทรงกระบอกนะครับ เขาดีไซน์ให้แตกต่างจากไฟฉายที่ใช้งานทั่วไปชัดเจนเลยนะครับ เป็นการดีไซน์ที่แตกออกไปเลยนะครับ เป็นตระกูล ดับเบิลยู ที Series นะครับ อย่างที่เอ่อเกริ่นไปว่าตัวนี้มันปรับหัวงอได้นะครับ ให้สังเกตหัวนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ หัวปรับงอง่ายแล้วก็ smooth นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับได้ไม่ไม่ใช่ เก้าสิบ นะครับ เกินประมาณ หนึ่งร้อยห้า องศาถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะงอจนถึงระดับต่ำได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปสูงสุดนะครับ ตัวนี้หลอดจะเป็น Clear เอ็กซ์ พี แอล High นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ โคมอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมผิวเปลือกส้มนะครับ แสงก็จะนวลหน่อย ที่เขาต้องการให้เป็นอลูมิเนียมผิวเปลือกส้มมาเดาว่าส่วนใหญ่คือมันใช้เน้นใช้หน้างานระยะใกล้ การใช้โคมผิวเปลือกส้มเนี่ยช่วยให้แสงที่มันสะท้อนผิวด้านหน้างานเราเนี่ยมันไม่จ้าตาจนเกินไป ไม่ทำให้เกิดการล้ามากเหมือนแสงโคมผิวเรียบนะครับ ตัวนี้นะครับ มีสัญลักษณ์เตือนความร้อนขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นมันก็คือคลิปเหน็บด้านข้างตัวนี้มาพร้อมคลิปเหน็บแบบชนิดแข็งแรงสูงนะครับ ตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้เกริ่นก่อนว่า body นะครับ body เป็นพลาสติก พี ซี คุณภาพสูงนะครับ ตัวนี้แบบทนทานนะครับ แต่หัวตัวนี้หัวเป็นคนละวัสดุจะเป็นอลูมิเนียมอลลอย เอ หกศูนย์หกหนึ่ง ที หก ตัวนี้ชนิดความแข็งแรงสูงมากใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์เลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ความแข็งแรงสูงนะครับขั้วด้านข้างทองเหลืองนี่คือขั้วชาร์จแม่เหล็กที่ว่าเราจะเอาสายชาร์จตัวนี้มาเสียบชาร์จเข้ากับตัวไฟฉายนะครับทำให้ชาร์จง่ายแล้วก็ป้องกันการลัดวงจรได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ปุ่มกดมีปุ่มเดียวที่อยู่ด้านฝั่งตรงข้ามขั้วชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มกดมีตัวเช็คระดับแบตเตอรี่นะครับ มีไฟ แอล อี ดี ฝังอยู่ สี่ เม็ดอยู่ตรงนี้นะครับ มีไฟแสดงสถานะขณะใช้งานแล้วก็มีระบบเตือนแบตเตอรี่อ่อนด้วยให้ด้วยนะครับ มันจะกระพริบเตือนเวลาแบตเตอรี่มันอ่อนมากๆนะครับ กดเช็คแบตเตอรี่ก็ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับโอเค ส่วนของท้ายกระบอกตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นคำเตือนก็คือก่อนใช้งานเราก็ต้องเอาแผ่นกันขั้วแบตที่อยู่ด้านในออกก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับ ซึ่งระบบ เปิดฝาถ่านเนี่ยตัวถ่านให้ดูก่อนเลยนะครับ จะเป็นระบบ double lock สองชั้นนะครับ จริงๆผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหม จะพยายามให้ดูชัดๆอ่า ระบบแรกมันก็คือตัวนี้ที่เป็นลวดตัวนี้นะครับ เป็นห่วงสแตนเลสตัวนี้นะครับ ให้เราง้างออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ด้านบนนะมันจะมีตัวให้เราใช้นิ้วและดันออกมานะครับ เป็นลวดล็อกฝาปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ดันออกมาปุ๊บ ง้างออกมาด้านหลังด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ให้เราทำการ หมุนดันตัวเขี้ยวล็อกขึ้นมาก่อนนะครับ มันก็จะเด้งออกมาเป็นขั้ว ขั้วฝั่งขั้วลบนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ แผ่นเพลททองเขาเนี่ยเป็นแผ่นขั้วลบฝั่งเขาฝั่งนี้เป็นแผ่นที่มันป้องกันพวกออกไซด์ได้ด้วยนะครับ งานดีมากนะครับ เป็นสปริงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทนทานแล้วก็ ช่วยให้การนำไฟฟ้าที่ดีนะครับ แล้วก็แผ่นกั้นขั้วแบตสีขาวเนี่ยให้เราเอาออกนะครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่เขาแถมนะครับ เขาแถมมาเป็นถ่านชาร์จลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ของ Fenix นะครับ ความจุรุ่นความจุ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ของ Fenix รหัสเขาจะเป็น เอ อาร์ บี แอล สิบแปด สามพันสี่ร้อย นะครับ ก็คือ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ สามจุดหก โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาใช้งานเราก็ใส่ฝั่งขั้วบวกลงไปนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ มันจะดูดติดกับโลหะนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ เวลาใส่ลงไปแล้วก็กดลงไปให้ให้มันดังคลิกนะครับ แน่ดังคลิกแบบนี้ก่อน อันนี้คือล็อกชั้นแรก ชั้นที่สองเราก็คือดันตัวห่วงตัวนี้ขึ้นไปกลับขึ้นไปให้สุดด้านบนนะครับ ให้มันดังแก๊กเหมือนกันแค่นี้ครับ มันก็จะป้องกันฝาเปิดเองโดยไม่ตั้งใจนะครับ double lock เลยสองชั้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเขียน Fenix WT ยี่สิบห้า อาร์ รหัสรุ่นนะครับอ่าอย่างผมบอกแล้วว่าปรับองศาได้นะครับ ตัวนี้ ขนาดก็ กระทัดรัดดีนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ค่อนข้างเพรียวนะครับ อันดับแรกจะสอนแนะนำการกดเปิดเช็คแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับ แค่เรากดลงไปเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะติด X Active ขึ้นมานะครับ เป็นสีฟ้า ถ้า สี่ ดวงเนี่ยก็พูดง่ายว่า แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆนะครับแต่ถ้า สาม ดวงก็ หกสิบถึงแปดสิบ นะครับ แต่ถ้าดวงเดียวพูดง่ายว่าเหลือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากระพริบแล้วก็ควรจะรีบเอาไปชาร์จนะครับ มันจะได้ใช้งานต่อเนื่องได้โดย smooth นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปวิธีเปิดก็ง่ายนะครับ กด ศูนย์จุดห้า วินาทีโดยประมาณแช่ไว้แป๊บหนึ่ง มี Memory Jump Mode ล่าสุดเฉพาะแสง Low Medium High Turbo ยกเว้นกระพริบจะไม่จำโหมดนะครับ เปิดมาที่แสงระดับเดิมทุกครั้งนะครับ กดแช่ไว้ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งจุดสอง วินาทีประมาณเนี้ยมันจะติดสว่างที่โหมดล่าสุดนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนระดับแสงนะครับ ให้เรากดแตะลงไปทีละครั้งนะครับ จาก Low จะเปลี่ยนเป็น Medium จาก Medium ก็จะเป็น High นะครับ จาก High ก็จะเป็น Turbo นะครับ แล้วก็กดแตะอีกทีหนึ่งก็จะวนกลับมาที่ Low นะครับ อ่า ดูนะครับ เอาใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Low นะครับ กดแตะทีหนึ่ง Medium High นะครับ แล้วก็ Turbo นะครับ สมมุติว่าผมต้องการปิดที่ Turbo ตอนนี้เราอยู่ที่ Turbo นะครับ แสงจ้าดีนะครับ ผมก็กดค้าง มันก็จะดับ เราปล่อยนิ้วนะครับ เปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งแช่ไว้ มันก็ขึ้นมาที่ Turbo เหมือนเดิมนะครับ กดแตะอีกทีหนึ่งก็ย้อนกลับไปที่โหมดต่ำสุด Low นะครับ จริงๆให้ดูที่โหมด Low นะครับ ห้าสิบ ลูเมนนี่ถือว่าสว่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับองศาให้ ห้าสิบ ลูเมน วางตั้งไว้แบบนี้นะครับ ใช้ตั้งไว้แบบใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือเราเอาคลิปเหน็บตัวนี้เหน็บเข้ากับกระเป๋าเสื้อเรานะครับ แล้วก็ปรับหัวงอ เก้าสิบ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เดินใช้มือถืออุปกรณ์ไปเรื่อยๆตามทางเดินนี้เห็นได้ชัดได้สว่างมากนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ Low นะครับ ถ้าผมกดปิดไปนะครับ กดแช่ไว้ด้านข้างนะครับ เปิดอีกทีก็สตาร์ทที่ Low นะครับ นี่คือ Memory Jump Mode นะครับ เราจะปรับองศาให้เงยขึ้นเข้าไหนก็ได้ตามการใช้งานที่เราต้องการได้เลยนะครับ ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนกระพริบก็คือให้เรากดแช่ไว้นานขึ้นหน่อยนะครับ สมมุติว่าดับอยู่เงี้ยเรากดแช่ไว้แล้วพอมันกระพริบมันกระพริบ strobe ก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราก็กดแตะอีกหนึ่งครั้งมันจะเปลี่ยนเป็น เอส โอ เอส นะครับ ตัวนี้เป็น เอส โอ เอส อยู่นะครับ อันนี้ เอส โอ เอส นะครับ ถ้าเราแตะอีกทีหนึ่งก็จะเป็น strobe เหมือนเดิม แตะอีกทีหนึ่ง เอส โอ เอส นะครับ กดแช่ปิดนะครับ อันนี้คือกระพริบนะครับ แล้วก็พิเศษก็คือมันล็อกปุ่มกดได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราพกพา เราเรากลัวว่าเผลอไปโดนปั๊บติดปั๊บอย่างเงี้ย เราก็สามารถล็อกปุ่มกดได้นะครับ โดยขณะที่ไฟฉายดับอยู่นะครับ ให้เรากด double สองครั้งติดกันนะครับ ถ้าเรากด double สองครั้งติดกันถูกต้องเนี่ย มันจะมีไฟกระพริบตอบรับสองครั้งนะครับ ดูนะครับ double สองครั้ง มันจะกระพริบสองครั้งแบบนี้นะ แปลว่าไฟฉายถูกล็อกปุ่มกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราเผลอไปโดนปุ่มกดปั๊บ แทนที่มันจะติดค้าง มันก็กระพริบเตือนว่ามันอยู่ในโหมด lockout อยู่นะครับ เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ วิธีปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิม double click สองครั้ง มันจะกระพริบสองครั้งเหมือนเดิมนะครับ แต่จะติดค้างที่แสงระดับล่าสุดที่เคยเปิดใช้งานทำให้ปลดล็อกจากการล็อกปุ่มกดเรียบร้อย หลังจากนี้เราก็สามารถกดใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็คือโหมดมีเท่านี้ครับ ใช้ง่ายมากนะครับตัวนี้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งมีไฟกระพริบเตือนก็แสดงว่าแบตเตอรี่อ่อนควรเอาไปชาร์จได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเวลาใช้นะครับ เช่นเวลาประโยชน์ของตูดแม่เหล็กมันนะครับ อันนี้ผมมีเสาเหล็กโต๊ะถังเหล็กอันหนึ่ง เนี่ยเราก็ปรับหัวงอนะครับ เปิดไฟฉายปั๊บอ่าส่องสว่างได้เลยผมขยับขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ นี่ฮะก็ส่องสว่างทำงานไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมากนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นการชาร์จนะครับ ก็เอาสายชาร์จเสียบกับ ยู เอส บี adapter หรือว่า power bank ก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้ผมก็เสียบ power bank นะครับ มันจะมีไฟติดเรืองๆสีเหลืองแดงอยู่นะครับ แต่เวลาเราชาร์จเนี่ยมันจะเป็นไฟสีแดงนะครับ เวลาเราชาร์จตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไฟสีแดงนะครับ ถ้าเราเสียบลงไปให้ถูกต้องขั้วถูกต้องทุกอย่างนะครับ อันนี้ที่มันขึ้นเป็นไฟสีเขียวนะเพราะว่า ผมชาร์จมาเต็มแล้วแล้วผมก็เอามาทำรีวิวเลยนะครับ มันเลยเป็นไฟเขียวนะครับ แต่เวลาถอดออกมาสังเกตว่าไฟมันจะคนละสถานะนะครับ อันนี้คือไฟค่อนข้างเยอะ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไฟอ่อนแล้วเอามาเสียบปุ๊บมันจะเป็นไฟสีแดงนะครับเราชาร์จไปเรื่อยๆ ใช้เวลาชาร์จประมาณ สามชั่วโมง สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ โดยประมาณตามคู่มือนะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันถึงเต็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างแสงให้ดูท้ายคลิปอ่า insert ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ลองไปดูได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe อ่าในใน YouTube ให้ด้วย แล้วก็ Facebook ของทางร้านนะครับ เปิดแล้วนะครับ Thai Light Shop Channel นะครับ ลองเข้าไปดูได้ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ